สวัสดีค่ะ มิงกะลาบา เหมยซู สบายดี วันนี้ขอสวัสดีหลายภาษา แม่อุ๊ยจะมาสอนวิธีทำพะโล้สูตรแม่อุ๊ยนะคะ เพื่อนๆที่มาจากสปป.ลาวขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามารับชม อยากไปเที่ยวมากเลยนะคะ สส สปป.ลาว
เราก็
เริ่มจากการที่นำไข่มาใส่ในน้ำอุณหภูมิปกติและนำไปต้ม แปดถึงสิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นไข่เก่าอ่ะจะปอกง่าย เราใส่เกลือเข้าไปในน้ำนิดนึงจะช่วยให้ไข่ปอกง่ายขึ้นค่ะ เพื่อนๆก็อาจจะเข้ามาดูแล้วลองไปทำกินอร่อยมากเลยนะคะ เป็นหน่อไม้ รสชาติของหน่อไม้เนี่ย มันอร่อยหวานเวลาที่เราใส่ไปในพะโล้ แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาหน่อไม้มาใส่พะโล้เราก็ต้องเอาไปต้มทิ้งน้ำสักสองน้ำก่อนนะคะนี้เราจะใส่ข่าตำละเอียดนะคะ
สูตร
เพื่อเพิ่มรสชาติเผ็ดร้อนหอมหอมข่าค่ะ เราตำพริกพริกไทย เราตำเม็ดพริกไทยแล้วก็กระเทียมด้วยนะคะ ถ้ามีรากผักชีเราก็ใส่ไปด้วยได้ค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะ ที่เราใส่ที่ที่แม่อุ๊ยใส่หมูบด เพราะว่าแม่อุ๊ยฟันไม่ค่อยดี ก็เลยเลือกใช้เป็นหมูบด เพื่อนๆจะเลือกใช้เป็นไก่หรือว่าหมูสามชั้นก็ได้นะคะเราเราหั่นข่าเป็นชิ้นๆก่อนแล้วเราก็เอาไป เอาไปตำให้แหลกนะคะ ตำให้ละเอียด เราจะผัดเป็นเครื่องผัดของพะโล้ค่ะ เราก็ซื้อผงพะโล้สำเร็จรูปยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตำให้แหลกเลยค่ะ แล้วก็ตำกระเทียม พริกไทย ถ้ามีรากผักชีก็ตำไปด้วยค่ะ ให้ละเอียดเลยค่ะ วันนี้ฝนตก บ้านเพื่อนๆฝนตกไหมคะ ที่สปป.ลาวเป็นยังไงบ้างคะ อยากไปเที่ยวจังเลย ทาง ทางคนลาวเนี่ยเข้ามารับชมคลิปของแม่อุ๊ย ก็ถ้าอยากทำกินก็นำ นำสูตรนี้ไปทำกินได้นะคะ เป็นหม้อเล็กๆค่ะ ถ้าเราทำเยอะเรา เราจะเบื่อกับเบื่อพะโล้นะคะ เราทำน้อยๆ ได้สักถ้วยสองถ้วย เราก็ก็เปลี่ยนเมนูกันนะคะ ถ้าเรามีไข่เป็ดเราก็ใส่ไข่เป็ดได้นะคะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่คนทำไม่ค่อยจะบอกนะคะ คือว่าเอาซีอิ๊วดำเนี่ยคลุกกับไข่ คลุกกับไข่ไก่หรือไข่เป็ดก่อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไข่ก็จะเป็นสีออกดำๆ เอ่อ น่ากินนะคะ เอ่อ ภาชนะที่ใส่นี่มันจะเล็กไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่อุ๊ยจะเปลี่ยนเป็น ภาชนะใหม่อะค่ะ มันจะได้ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้ง่ายขึ้น น้องๆวัยรุ่นที่ ที่ยังไม่เคยทำไข่พะโล้เข้ามาดูแล้วก็ทำนะคะ มันง่ายอยู่นะคะ เปลี่ยนเป็นภาชนะใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำค่ะ คลุก คลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำให้ทั่ว ทั่วทุกใบอะค่ะ วนไปวนมาเอาเวียนหัว <laughs> คนมีอายุแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็เอาหมูลงไปผัดให้สุก ใส่ผงพะโล้สำเร็จรูปก็ได้ค่ะ สองช้อนโต๊ะ ผัดให้สุกเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องข่า ข่ากระเทียม รากผักชีลงไปค่ะ ผัดให้หอมนะคะ เราก็เตรียมน้ำ ใส่หม้อ ตั้ง ตั้งไฟไว้นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำที่ผัดเนี่ยนะคะ ลงไปเทในหม้อของเรา แต่เราต้องผัดให้หอมให้หมูสุกเลยนะคะ ใส่หมูบดเนี่ย คนมีอายุอาจจะเคี้ยวง่ายค่ะ มันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง ที่ ที่ไม่ ไม่ใช่หมูสามชั้นนะ มันจะมันนะคะ กินหมูสามชั้นมากๆก็ไม่ ไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายค่ะ จึงเลือกหมูบด จึงเลือกหมูบดนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วหอมดีแล้วเราก็เทใส่น้ำที่ต้มสุกรอไว้นะคะ เทลงไปเลย รอให้เดือดนะคะ พอเดือดดีแล้วเราก็ปรุงรสค่ะ พอดีทำแบบคลิปแบบสั้นๆนะคะ เพื่อนๆจึงไม่เห็นการเดือดของน้ำเท่าไหร่ จริงๆอ่ะมันเดือดแล้ว แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลาตามที่เราชอบนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่หวานนำไปนิดนึง รอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็เริ่มใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่ของเราก็สี คลุกเคล้าได้ได้สีเดียวกับน้ำพะโล้เลยนะคะ ซีอิ๊วที่เหลือเนี่ย เราก็เทใส่ลงไปได้เลยค่ะ
ว้าว ตู้เย็น ห้าหมื่นห้าก็คือตื่นตอนนี้ขายห้าหมื่น
น้ำเดือดดีแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้ สมัยเด็กๆแม่อุ๊ยอยู่จังหวัดอุทัยธานี หน่อไม้เยอะ การต้มพะโล้ของคนที่จังหวัดอุทัยธานีใส่หน่อไม้ลงไป รสชาติของหน่อไม้หวานกรอบอร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปขอให้มีความสุข แล้วก็นำกลับไปทำ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป การการทำพะโล้สูตรแม่อุ๊ยที่ที่ได้มาจากยายของแม่อุ๊ยอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่มากดติดตาม และรับชมคลิปขอให้มีความสุขทุกท่านเลยค่ะ คลิปก็ได้จบลงแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ